อ่ะสวัสดีค่ะ EP หนึ่ง เรามาดูการเริ่มต้นการใช้งานไฟล์ ทรี in วัน ของทีมงานครูหนอนน้อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นการทำงานที่ สอง ชีตนี้ค่ะ คือชีตกรอกข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ชีตข้อมูลธนาคารนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นทำที่ สอง ชีตนี้ก่อนที่จะเริ่มทำงานนะคะ ชีตแรกชีตข้อมูลเบื้องต้นค่ะ นำรหัสหน่วยงานของตัวเองมากรอกที่คอลัมน์ A แถวที่หนึ่งนะคะนำรหัสหน่วยงานของตัวเองมากรอกที่คอลัมน์ A แถวที่หนึ่ง แล้วก็กรอกชื่อผู้ที่จะลงนามในเอกสารนะคะ หมายความว่าผู้ที่จะลงนามในใบนำส่งใบสำคัญสรุปใบนำส่งหน้าฎีกานะคะ ใบสัญญายืมเงิน งบทดลองนะคะต่างๆ กรอกที่คอลัมน์ A คอลัมน์ B และคอลัมน์ C นะคะ ทีนี้รายละเอียดพวกนี้คุณสามารถกรอกได้หมดเลยนะคะ รวมถึงผู้รับเงินหน้าฎีกาตรงนี้นะคะสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่จ่ายเงินเป็นประจำเดือนเยอะๆนะคะ ให้กรอกรายละเอียดผู้รับเงินหน้าฎีกา หมายความว่าผู้รับเงินที่เราจะจ่ายในเช็คกรอกให้ถูกนะคะ และก็ไปกรอกข้อมูลธนาคารค่ะ กรอกข้อมูลธนาคารนะคะ เลือกประเภทเงินฝากธนาคารให้ครบถ้วนนะคะ สาระสำคัญคือ บัญชีเงินฝากกระแสที่มีคู่โอนเป็นออมทรัพย์ค่ะ คอลัมน์ I ตรงนี้ต้องเลือกบัญชีเงินสด เอ้ยบัญชีออมทรัพย์นะคะ ที่คู่กับกระแสทุกครั้ง ถ้าเป็นคู่โอนกันนะคะ เราจะต้องทำการกรอกสองชีตนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มทำงานในขั้นตอนถัดไปค่ะ